สวัสดีค่ะ พี่คะวันนี้มีคนมาถามหาตัวไหนที่ว่าเด็ดบ้างคะพี่วันนี้
อ๋อ ก็มี เก้าแปด แปดเก้า หกสี่
อ๋อ
หกสาม ครับ
อ๋อค่ะ แล้วพี่คิดว่าตัวไหนจะมาคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ ก็ไม่ทราบ เหมือนกันนะครับ <laughs>
<laughs> ช
ก็ตามที่เขาเล่นกันเลขพวกนี้แหละ เลขที่มาแรง ๆ ก็คือ หกสี่ หกสาม
อ๋อ
เจ็ดสอง สองเจ็ด
ค่ะ
ก็ส่วนมากคนก็จะชอบเลขพวกนี้ มันก็ มันก็ มาทุกครั้งทุกกระแสมันก็จะเล่นพวกนี้แหละที่ขายง่ายที่สุด
ค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ขายของเป็นยังไงบ้างคะ
เงียบมากเลยลูก
<laughs>
เงียบมากเลย ไม่มีคนเลย
คุณป้าขายอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ลาดพร้าวร้อยสามสิบลูก แยกสี่ค่ะ
ค่ะ หนูจะมาถามนิดนึงคุณป้ามีเลขเด็ดอะไรจะบอกหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลขเด็ดจะบอกค่ะ แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้สามใบ
อ๋อ
อย่างเงี้ย ต้องพึ่งนะลูก ตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องซื้อไว้ เผื่อได้ลุ้น เผื่อป้าได้ลุ้น เผื่อเฮงๆรวยๆ
อ๋อ ขอให้คุณป้าเฮงๆนะคะ ขายของดีๆจ้า
จ้าขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ พี่คะช่วยเล่าสถานการณ์ตอนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เออสถานการณ์แย่ครับแย่ช่วงนี้ วิ่งรถก็แย่ ครับ
รายได้ต่อวันนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้โหเท่าไหร่ลืมบอกไป สามร้อยสองร้อย สองร้อยสามร้อยเองครับ ต่อวันนะ
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ พอได้อยู่ เมื่อก่อนก็เจ็ดร้อยแปดร้อยอะเมื่อก่อนอะ
อ๋อ
อย่างแบบเกเรเกเรเจ็ดร้อยแปดร้อยอะเดี๋ยวนี้สองร้อยสามร้อยเต็มที่
ลดลงมาเยอะเลยนะคะพี่
เยอะครับโอ้โหเยอะ
วันนี้เป็นวันหวยออก พี่ซื้อบ้างไหมคะ
ก็ซื้อ ซื้ออยู่
ไม่ได้ซื้อเลย
ซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่คะพี่
ไม่ได้ซื้อครับผม ยังไม่ได้ซื้อเลย
อ้าวพี่ใบสองใบ
นะ
เน้นหกบอกไปเลย
เออ
เน้นหก
หวยตัวไหนมาคะพี่
เน้นหกครับตัวนี้เน้นหก
อ๋อ
ต้องกระจายเลย
ซื้อครับ
กี่ใบคะพี่งวดนี้
สี่ห้าใบครับ
อ๋อ มีเลขอะไรบอกบ้างไหมคะ
สามสี่สี่สาม
อันนี้ชัวร์ไหมคะพี่
ไม่ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ใช่ไหมคะ
<chuckles>
อ๋อ เผื่อลูกเพจเขาตาม ชัวร์ไหมคะ
อย่าตามเลยครับไม่ค่อยถูก
<laughs>
แต่ชอบ <chuckles>
โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ หนูมาจากช่องนายสุขนะคะ คุณพี่ วันนี้หนูจะมาสอบถามนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ขายของเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เงียบลงไปนะครับ <chuckles> คง เมื่อก่อนนี้ก็พอได้อยู่ไปเรื่อย ๆ ทีนี้ว่าช่วงนี้มันจะเจอสถานการณ์โควิดหรือเปล่าไม่รู้นะ คนก็เลยลดลงไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่ขายที่ไหนบ้างคะ
ก็จะวิ่งวนบริเวณแถว ๆ นี้แหละครับ ใน ร ชุมชน ร้อยสามสิบ เนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็พอขายได้บ้างใช่ไหมคะ
ก็ก็พอพอขายได้ครับ แต่ว่ามันก็เงียบไปกว่าเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนยัง มันก็ได้อยู่เรื่อย ๆ ช่วงนี้ก็จะเงียบลงไปหน่อย
อ๋อ ค่ะ วันนี้วันหวยออก พี่ได้ซื้อหวยบ้างไหม
ก็ซื้อไว้บ้างครับ ติดไปนวมลอตเตอรี่คู่ สอง คู่ อย่างเงี้ยแหละครับ <chuckles>
อ๋อ
อาชีพนี้มันก็ต้องมีบ้างอะ <chuckles>
ค่ะพี่
ครับ
มีกระซิบบอกหวยเด็ดบ้างได้ไหมคะพี่
อ๋อ หวยเด็ดเหรอ งวดนี้ไม่มี เลย ซื้อไปอย่างงั้นเอง เลขชอบ <chuckles>
อ๋อ
ครับ
ตัวไหนมาดังบ้างคะที่พี่ได้ยิน
ตัวดังเหรอ เขาบอกอะไร สองหกหกสอง อะไรกับ สี่หก แล้วมั้ง
อ๋อ
<chuckles>
งวดนี้หกมาใช่ไหมคะไงก็ขอให้เฮงๆนะคะพี่สู้ต่อไปนะ
หก ครับ จ้ะ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่
จ้ะ
อันนี้พี่ขายอะไรคะ
ขายขนมจ้ะ
อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะที่พี่ขายของ
ก็เงียบนะ เงียบกว่าเมื่อก่อน
อืม ตั้งแต่มีโควิดมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้ววันนี้เป็นวันหวยออก พี่ได้ซื้อบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ซื้อไปนิดหน่อย <chuckles>
อ๋อ กี่ใบคะพี่
ซื้อไป สอง ใบ
อ๋อ อันนี้เด็ดไหมคะพี่ตัวนี้
อะไรนะคะ
หวยเด็ดไหมคะตัวนี้
ไม่ ซื้อตามใจเราชอบ
อ๋อ โอเคพี่ขายดีๆนะคะ ขายของดีๆจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เป็นพี่วินที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่เลยครับร้อยสามสิบครับ
ค่ะ วันนี้วันหวยออก หนูก็เลยอยากจะถามว่ามีหวยตัวไหนเด็ดบ้างไหมคะ
ครับ มีเพื่อนบอกว่าเลขหกครับพี่แต่ผมก็ไม่กล้าแทงครับ
อ๋อ แล้วได้ซื้อบ้างไหมคะเนี่ย
ผมเลิกเล่นหวยมาสองปีแล้วครับ
อ๋อ แล้วขับวินเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้แย่ครับช่วงนี้แย่มากๆเลยครับ
มาเป็นมานานหรือยังคะ
มาเป็นช่วงโควิดเนี่ยครับ
คนส่วนใหญ่เขาก็พึ่งเรื่องดวงเรื่องหวยกันนะคะพี่
ครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นไงพี่เลิกเล่นแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วพี่
เวลาเล่นแล้วเล่นหนักอะครับ
อ๋อ คือเคยเล่นแล้วแล้วก็เลิกใช่ไหมคะ
เคยเล่นแล้วครับ ครับแล้วเลิกครับ